ข้อมูลส่วนตัวด้านบนให้ครบนะคะ
สีฟ้าคือเข็ม 3
ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประจำตัว
ต่อแถว SMS ครับ
อันนี้เป็น SMS ไม่มีแอปนะครับ พี่ปริ้นเอกสารด้านนี้เสร็จแล้วมาเข้าคิวด้านนี้ครับ
ครับปริ้นเอกสารนะครับผมเป็น SMS นะครับ ใครที่ไม่มีแอปนะฮะเจ้าที่เขาก็จะออกใบนี้ให้นะฮะ เป็นใบสีชมพูนะครับ เพื่อมาสแกน
โชคดีนะคะตรงไปเลี้ยวซ้ายนะ
ขอบคุณ ครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะครับ เรียบร้อยฮะเข็ม3รอสังเกตอาการ30 นาที ไม่เป็นอะไรนะ ไปอันนี้ไปคืนเขาก่อน คืนตรงไหนครับ ก็คลิปนี้นะฮะก็ประมาณนี้เข็ม3แอตตานะ เดี๋ยวไว้เจอใหม่นะฮะเข็ม4อาจจะมีนะคาดว่าอาจจะมี เพราะว่าเข็ม2เข็มแรกเป็น sinovac ไง เข็ม3มาละ ไปฮะเจอกันคลิปต่อไปครับ หวังว่าต้องรอด